ยางใหม่นะครับเพิ่งเปลี่ยน ปี สองพันสิบ นะครับ เป็น คันนี้เป็นเบาะเป็นกำมะหยี่นะครับรุ่น หนึ่งจุดแปด S พลาสติกยังเดิมๆอยู่เลย เปิดฝากระโปรงนะครับก็ ยังไม่ได้แกะเลย แล้วก็พลาสติก ตรงปรับเบาะ กระจกไฟฟ้านะครับ สครับเพจของ Civic นะฮะ Honda ประจวบตลอดนะครับ ทุกระยะ อันนี้เป็น คิ้วกันศาสตร์มีให้สองดอกนะครับแล้วก็มีธรรมดาอีกหนึ่งดอกทั้งหมดสาม คันนี้ใหม่เลยนะครับเห็นไหมฮะ ฝากระโปรงนะครับไม่เคย ขยับ ยางใหม่นะครับเพิ่งเปลี่ยน เป็นยาง Bridgestone นะครับยางดีด้วย คันนี้เป็น Honda Civic ตัว F D Dog นะครับ ปี สองพันสิบ นะครับ เป็นรุ่น S Auto นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ Auto นะครับ ก็มีตกแต่งก็เป็นครอบ มือเปิดนะครับ คันนี้เป็นเบาะเป็นกำมะหยี่นะครับรุ่น หนึ่งจุดแปด S เป็นกำมะหยี่ รถ เจ้าของเก่าซื้อเงินสดมานะครับจาก ป้ายแดงเลย ศูนย์ Honda ประจวบนะครับ พลาสติกยังเดิมๆอยู่เลย พลาสติกตัว เปิดฝากระโปรงนะครับ ก็ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ แล้วก็พลาสติก ตรงปรับเบาะ มีตัว ล็อกเบรก นะครับ สครับเพจ เป็นของ Honda Civic รถ เดิมหมดนะครับ น็อต อาจจะเลอะๆหน่อยนะครับ คือรถคันนี้นะครับ ตัวรถเดิมทั้งคันนะครับน็อตไม่เคยไข นะครับ ประตูประตูเดิมหมดนะครับ น็อตตะเข็บ เดิมหมดนะฮะ ผมให้ดูทีละประตู กระจกไฟฟ้านะครับ สครับเพจของ Civic นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น เบาะผ้าแบบนี้ นะฮะ คือต้องบอกว่าเบาะ คนนั่งน้อยมากเพราะว่าคนขับ ขับคนเดียวครับ ดูสภาพเบาะ มีแค่ความ อ่าเหมือนแบบวางของเลอะบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่ายังไม่มีริ้วของแบบ กีบเบาะเลยเห็นไหมฮะ ที่แบบรับน้ำหนักมันจะแบบว่ามีแบบ มี ริ้วรอยนะฮะ ไม่มีเลย รถ เข้าศูนย์ Honda ประจวบตลอดนะครับทุกระยะ แล้วก็มีการพ่นกันสนิมจากศูนย์ นะครับ ช่องเก็บของด้านหลังเบาะเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะไม่มีการย้วยไม่มีการ ผ่านการใช้งานนะครับไม่มีการแบบห้อย แนบสนิทมากรถเดิมสวยมากนะครับ มือหนึ่ง มือเดียว เบาะ สภาพดีมาก น็อตประตูตะเข็บเดิมหมดนะครับ มีทุกประตูนะครับ ที่เป็น ฝาปิด ที่จับมือเปิดประตู อันนี้ประตูซ้ายนะครับ รถสภาพใหม่มากนะครับ เหมือนเดิมครับ น็อตประตูประตูเดิมหมดนะครับ มีแค่ความเลอะ เห็นไหมครับเช็ดออกหมดนะครับ แค่เลอะ บ้างนะครับ รถ เดิมทั้งคันนะครับ เจ้าของเก่าออกเงินสดมาแล้วก็ อันนี้เป็นคิ้วกันศาสตร์ของอีกอ่า Civic นะฮะ ภาษีหกห้า นะครับ กุญแจแบบนี้มีให้สองดอกนะครับแล้วก็มีธรรมดาอีกหนึ่งดอกทั้งหมดสามดอกนะครับ มาดูกัน คันนี้ไมล์ เก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลนะครับ ไมล์แท้ เช็คศูนย์ Honda ประจวบตลอดทุกระยะเลยนะครับ ตั้งแต่หมื่นโลแรกจนถึง เก้าหมื่น เนี่ยนะครับแล้วก็ นะครับรอบ หนึ่งแสน กิโลเนี่ยนะฮะ นี่ เห็นไหมครับ คือเจ้าของเก่าเนี่ยแทบไม่ได้ ขับเลยนี่นะครับเพิ่งไปเช็คมานะครับ ตอน เก้าหมื่นสี่พันสองร้อย ตอนนี้ เก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับ เห็นไหมฮะรอบถัดไปแสนหนึ่งนี่จ่ายไปแล้วด้วยนะครับ เห็นไหมฮะค่าใช้จ่ายเบื้องต้นไม่มีนะครับ เจ้าของเก่า จ่าย ค่าเช็คระยะรอบ หนึ่งแสน โลไว้ให้แล้วนะครับ คือครั้งต่อไปเนี่ยไม่ต้องจ่ายนะครับ รอบแสนโล Honda ประจวบนะครับสามารถนำรถไปเข้าสู่เช็คระยะได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูกระโปรงหลังก่อน เปิดมาก็จะเจอนะครับถาด ท้ายรถก่อน แล้วก็ด้านล่างก็เป็นเครื่องมือ แม่แรงแล้วก็ยางอะไหล่นะครับอยากให้สังเกตยางอะไหล่ ยางอะไหล่ไม่เคยใช้งานเลยนะครับเห็นไหมฮะ ปุ่มยางยางไม่เคยสัมผัสพื้นนะครับ เจ้าของเก่าไม่เคยใช้เลยนะครับ รถคันนี้สภาพดีมากๆนะครับ ใหม่มาก เป็นไฟ สัมภาระหลังนะครับ ตัวแรกมันจะเป็นไฟกลมนะครับ ก็ เปิด มาชมห้องเครื่องกัน คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด S Auto นะครับ สติ๊กเกอร์เดิม รถเดิมทั้งคันนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมจากป้ายแดงอยู่ครบหมดนะครับ ไล่ดูก็ได้ครับ ตะเข็บ เห็นไหมครับ ตะเข็บแท้ เห็นไหมครับ จิกแล้วจะเป็นรอย นี่ เห็นไหมฮะ แล้วก็น็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่เคยมีการขยับ ตะเข็บเม็ดรอยอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ น็อตไม่เคยขยับนะฮะ ตะเข็บเดิมหมดเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ กดจะมันจะเป็นแน่นๆ กดแล้วมันจะจิกติดมือได้นะครับ สภาพห้องเครื่องไมล์เก้าหมื่นโล ใหม่ทุกจุดนะครับ นี่ขนาดว่ายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับ ก็จะมีฝุ่นเลอะตามการใช้งานอยู่บ้างนะฮะ เห็นไหมครับ ยังเลอะอยู่นะครับ นะครับ น้ำเนื้ออยู่ครบหมดนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงกัน เข้ามานะครับ ก็ปิดออนได้เลยเครื่องเงียบมากนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม อ้ออย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมจะมีรถมารีวิวเรื่อยๆนะฮะ ฝากช่องเล็กๆ ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ